สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว mod ที เอ็น ที กันอีกแล้ว ซึ่ง mod ที เอ็น ที ในวันนี้ค่ะจะเป็น mod ที เอ็น ที ใน Data Pack นะคะในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสี่ กันเนาะ
ว้าวได้เวลามาบรึมบรัมระเบิดแมปกันอีกแล้ว
ก่อนอื่นต้องใส่คำสั่ง spawn function ของมันก่อนเนาะ เราก็จะสามารถเสก ที เอ็น ที ออกมาได้ สิบหก แบบด้วยกันเนาะขอบอกว่ามันเป็น ที เอ็น ที ที่แปลกมากเลยนะสำหรับคนที่สร้าง mod ที เอ็น ที ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาก็จะเน้นเป็นพวก Data Pack ซะส่วนใหญ่เนาะ แต่ว่าถ้าอยากได้ ที เอ็น ที ที่แบบมีจำนวนเยอะแล้วก็หลายๆแบบมากกว่านี้นะคะ เราจะต้องเสียเงินดอลลาร์เนาะ ซึ่งพี่เนี่ยลองเข้าไปเสียแล้วอ่ะมันก็ยังโหลดออกมาไม่ได้นะ โหลดออกมาได้แค่ สิบหก อันด้วยกันนะคะ เราก็จะมาดูทีละแบบกันเลยดีกว่านะ อันแรกค่ะจะเป็น Amethyst ที เอ็น ที ดูหน้าตา ที เอ็น ที ของ Amethyst ก่อนดี เหมือนกับว่าเป็น ที เอ็น ที Amethyst แล้วมีพวกเกล็ด Amethyst หรือว่าคริสตัล Amethyst เนี่ยปักอยู่รอบๆ ที เอ็น ที เลยนะ เดี๋ยวลองบึ้มมันดูเนาะ
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
คริสตัลที
ยอดเลย
เอ็น ทีกระจายเลย
กระจายรอบตัวเลยนะ
ที เอ็น ที ตัวเนี้ยมันต้องใช้คู่กับพวกม็อบปะเนาะ จะได้เห็นความแตกต่างของ ที เอ็น ที นะ
มาจะพวกฮัท
อันนี้เน้นสวย
เอ็งตายแน่บอกเลยโอ้โหระยะเผาขนโหดนะเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ได้เน้นระเบิดระเบ้อมากเนาะ ไม่ได้เน้น damage ของ ที เอ็น ที มากนะคะ แต่ว่าเน้นสวยงามนะ โอ้โห ดูดิ เป็นรัศมีวงกว้างวงกลม amethyst สีม่วงๆเลยนะ มีออร่าซะด้วย แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Arrow ที เอ็น ที ค่ะ หรือว่า ที เอ็น ที ลูกธนูเนาะ รูปร่างหน้าตาของ ที เอ็น ที ตัวนี้ก็จะมีธนูล้อมรอบเต็มไปหมดเลยแหละ เราจะลองจุดดูนะ ออกมาเนี่ยมันจะต้องเป็นนี่เลย ฝูงแบบลูกธนู
เมื่อกี้มันกระแทกหน้าพี่เคนเลย
ถ้าเป็น Survivor เราคงตายไปแล้วล่ะ ต้องลองกับพวกม็อบเนาะ เอาเยอะๆ แบบเอาอันเดียวไม่สะใจนะ
โอ้โหมันเยอะเกินไปไหมเนี่ยเป็นป้อมปราการเลยโอ้โห
ที เอ็น ทีมันต้องเยอะๆเยอะๆเข้าไว้
แต่ก็ไม่ตายอยู่ดีนะ
เอามันก็แบบว่าแค่มี damage ลูกธนูยิงออกมาแค่นั้นแหละ แต่ว่ามันสวยๆไง ต่อไปก็จะเป็น ที เอ็น ที ผึ้งนะคะ หรือว่า บี ที เอ็น ที เนาะ
อุ้ยเป็นไงอ่ะ
น่าจะเป็น ที เอ็น ที ที่เสกผึ้งได้นะ
ไหนลองดูซิแค่กล่องก็สีเหมือนผึ้งแล้วอ่ะ
สีเหมือนรวงผึ้งเลยเนาะ ระวังนะผึ้งบึ้มแล้วออกมาผึ้งก็จะโกรธเลยนะ
โอ้ยโอ้โห ตาแดงมาเลยอ่ะ
แต่ว่าต้องลองกับม็อบอีกนั่นแหละ หรือว่าลองกับ Player Survivor นะ
ดูเหมือนโกรธใครมา
<laughs> น้องดูอยู่แล้ว น้องคิดว่าเราไปตอกรังของน้องไง เหมือนกับเราไปจุดระเบิดรังของน้องอะไรประมาณเนี้ย เราเอาเยอะๆดีกว่านะน้องผึ้งน้องผึ้ง อ๋อ ต่อยม็อบ
โอ้โห
มันต่อยฮัท <laughs> อุ้ยน้องติดไฟด้วย
มาเป็นฝูงเลย โอ้ยถ้าพี่เคนเจอหมดนั่นกัดลิ้นตายดีกว่า
อุ้ยระเบิดออกมาเป็นผึ้งเป็นฝูงเลย
แล้วน้องผึ้งก็สลายร่าง
อันนี้ก็สวยดีนะ ใช่แล้ว น้องต่อยเสร็จน้องก็จะค่อยๆตายกันไปเนาะ แล้วต่อไปค่ะจะเป็น Magnetic ที เอ็น ที นะคะ ก็จะเป็นแม่เหล็ก ที เอ็น ที ค่ะ มันน่าจะดูดอะไรได้บางอย่างเนาะ แต่ว่าดูหน้าตาของมันสวยมากเลย
เป็นแม่เหล็กเลยเนาะ
ใช่ เป็น ที เอ็น ที แล้วมีแม่เหล็กอยู่ข้างบนขั้วบวกกับขั้วลบนะ
เอาแล้วมันจะดูดอะไรอ่ะอ๋อมันน่าจะดูดม็อบหรือเปล่า
เราจะลองจุดดิ เอ้ยนะดิ ดูดม็อบหรือว่าดูดของใช่ปะ
ถ้าอย่างนั้นเราลองเจ้าฮัทหน่อยละกัน นี่เลยเอาไปเยอะๆเยอะๆ
เดี๋ยวเขาจะจุดดิลองสักอันหนึ่งก่อนนะอ๋อ
โอ้โหดูดเลย
มันเป็นระเบิด ที เอ็น ที ที่แบบดูดพวกม็อบเข้ามาชนกันนี่เดี๋ยวลองหลายๆอันนะอันเดียวมันไม่ค่อยเห็นความแตกต่างสักเท่าไหร่เนาะ
อือหือดูดิดูดเป็นหมู่คณะ
นี่ไง ดูดมาโดนระเบิด ที เอ็น ที ไฟไหม้ไงอืมอันนี้คือเจ๋งดีเนาะแล้วก็มาถึง ที เอ็น ที ต่อไปค่ะจะเป็น ที เอ็น ที เอ็น ที นะคะน่าจะเป็นแบบกระจายตัว cluster หรือเปล่า
เฮ้ยมันคือลูกเล็กๆเหรอ
มันไม่ใช่ลูกเล็กหรอกมันจะเป็นแบบบล็อก ที เอ็น ที นี่แหละแต่ว่ามันกระจายตัวออกมาได้
โอ้โห
นี่ไง
เต็มเลย
อ่ะมันก็จะระเบิดปึ้ม
ว้าวโห
กระจายตัวออกไปแต่ว่าพื้นไม่พังนะ
สุดยอด ดีนะรุ่นนี้เอาไว้ฆ่าม็อบนะ
ต่อไปจะเป็นสวัสด์ ที เอ็น ที นะคะหรือว่า ที เอ็น ที ดาบค่ะ
โอ้โห
น่าจะทำจากดาบเหล็กเนาะ
ท่าทางน่ากลัว <laughs> ไม่ค่อยดีนะ <laughs> ไม่ค่อยปลอดภัยนะเนี่ย
โอ้มันเหมือนกงจักรไงไม่รู้
ดูดีมันพุ่งดาบไปหมดเลยอ่ะ
มันสลัดดาบออกมารอบทิศทางไงล่ะถ้างั้นต้องลองกับม็อบเยอะๆเอาละนะบึ้มแล้ว
ว้าวหูยแรงกันนะอ้าวมีคนไม่โดน
เหมือนพุ่งดาบออกไปเลยดูดิ
นี่เลยเอาโจรไปด้วยอ่ะ
ยังยัง damage ยังไม่พอเอาเยอะๆอีกโจรไม่ตาย ลองดีลองดี <laughs> เออสวยดีเนาะถ้ามีเยอะๆมันก็จะสวยดีนะ
ว้าวสุดยอด
ต่อไปจะเป็น inverse ที เอ็น ที นะคะหรือว่า ที เอ็น ที กลับหัวเนาะต้องลองกับม็อบนะคะหรือว่า player เนาะลองดินี่พวกม็อบมันก็จะเดินกลับหัว
อ้าวเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนพวกนายเอาหัวเดินทำไมเนี่ยผมหายหมดแล้วหัวล้านหมดแล้ว
ลองเยอะๆดิลองเยอะๆดิเฮ้ยมันเดินกลับหัวได้ด้วยอ่ะ
คุณน่าสงสารจุงเขาไม่เจ็บหัวแย่แล้วเนี่ย
ลองอีกดิลองอีกดิเฮ้ยโอ๊ย
กลับหัวกันหมดเลย
มันเอาเท้าชี้ฟ้าแล้วมันเอาแบบหัวเดินแทนอ่ะไม่เลิกด้วยนะถ้าเป็นแล้วเป็นเลยนะดูดิน่าสงสารน่ะเฮ้ย
แล้วเขาเดินยังไงเนี่ย
เขาเดินอย่างนี้ล่ะเอาหัวไถพื้นไป <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Anvil ที เอ็น ที ค่ะเจ้า Anvil ที เอ็น ที นี้น่ะก็น่าจะเป็นออกระเบิดออกมาเป็นฝนตก ที เอ็น ที นะคะ
โอ้โหแล้วมันก็สลายไปเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าถ้ามันทับพวกม็อบแล้วก็อันนี้ก็แบนตักแต่เหมือนกันนะถึงก็หัวแบะเลยนะมาแล้ว
มาแล้วนี่ระดับหัวหน้าโจรเรียบร้อยโอ้โหสองทีตาย
ลอยไม่สูงนะแต่หนักนะแล้วก็ต่อไปจะเป็น directional ที เอ็น ที ค่ะน่าจะเป็น ที เอ็น ที ขุดเหมืองเนาะเพราะว่ามันมีลูกศรสว่านอยู่นะคะอย่างอันเนี้ยเราตั้งใจให้ลูกศรสว่านพุ่งไปข้างหน้าเนาะ
อ๋อมันขุดไปทางลูกศรเหรอ
ใช่ขุดตามลูกศรเนี่ยเดี๋ยวลองอีกทีนะมันก็จะขุดถ้ำลงไปนะ
ว้าวดีจุงโอ้โหเป็นรูเบลเลอร์เลย
อันนี้เป็น ที เอ็น ที สำหรับขุดถ้ำอะเนาะต่อไปค่ะจะเป็น Deep Stone ที เอ็น ที หรือว่า ที เอ็น ที หินงอกหินย้อยเนาะอันนี้ก็แปลกดีนะรูปร่างหน้าตาลักษณะมันก็จะแบบมีหินงอกหินย้อยอยู่ข้างบน ที เอ็น ที นะคะเดี๋ยวเราจะลองจุดดูนะบึ้มออกมามันก็จะมีเออหินงอกหินย้อยเนี่ยลงมาทิ่มแล้วนะ
โอ้โหจิ้มกลางกระบาลเลยนะอย่างเงี้ย
เราต้องลองกับม็อบอันนี้ไม่ได้เน้นแบบ damage ระเบิดนะแต่ว่าเน้นสวยงามเน้นแบบ damage เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหตรงหัวเต็มเต็มไม่ตายก็ไม่รู้ว่าไงอะนะ
ขอบอกว่าถ้าอยู่ใกล้ๆนี้ไม่รอดนะลองอีกทีที่ลองบึ้มดิ โอ้โหเห็นแล้วเจ็บแทนเลยอ่ะ เจ็บแทนจริงๆนะเนี่ย
เอาไม่ไปลองยืนข้างๆบ้างเหรอ
ไม่เป็นไรต่อไปเป็น pickaxe ที เอ็น ที นะคะ รูปร่างหน้าตาลักษณะ ที เอ็น ที เนี่ยมันก็จะเป็น pickaxe เสียบอยู่เนาะหลายๆ pickaxe นะคะอาจจะเป็น pickaxe เหล็กนี่แหละพอระเบิดปุ๊บ pickaxe ก็จะพุ่งออกมารอบทิศทาง แล้วก็ระเบิดพื้นไปด้วย
ว้าว โอ้อันนี้ดีอันนี้ดีช่วยขุดแบบแรนดอมนะ
นี่มันจะเป็นรูพุนกันไปหรือเปล่าอ่ะ ดูดิ <laughs> damage การทำลายล้างระเบิดของมันจิ้ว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 บุ้ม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 
เอาไว้จุดหน้าบ้านอ้อมไง
โอ้โหไม่ต้องขุดเลยมั้งเนี่ย
หายยังเรียบเลยบอกเลย
โอ้พังหมด <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็น Potato ที เอ็น ที นะคะ จะเป็น ที เอ็น ที มันฝรั่งเนาะ อันนี้จะต้องวางบนดินเท่านั้นนะ แล้วก็จุด ที เอ็น ที ระเบิดออกมาน่าจะเป็นฟาร์มมันฝรั่งนะคะ หรือฟาร์ม potato นะ นั่นไง
อ้อหอ
ปลูกให้เสร็จเลยเห็นเปล่า
คนทำมอนนี่เขาต้องอยากกินเฟรนช์ฟรายมากเลยนะ
อ๋อ อันนี้เขาต้องการให้เป็น ที เอ็น ที พืชผักไง เขาก็ใช้อันนี้นี่แหละ แต่ว่าเขาเลือกเป็นมันฝรั่งไง
อย่างนี้ไม่ต้องปลูกเองเลยเนาะโอ้โหมาทั้งฟาร์มเลย
นี่ไงแล้วระเบิดตึ้มซึม
สุดยอด
<laughs> อันนี้ดี อันนี้สร้างสรรค์ดีนะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น slime ที เอ็น ที slime ที เอ็น ที น่าจะเด้งดึงได้หรือเปล่า น่าจะทำให้ม็อบเด้งดึงได้นะ เดี๋ยวลองดูลองดูกับพวกโจรนะ เอาเยอะๆไปเลย
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
เห็นอันเดียวไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะ เอาละบึ้ม <laughs> โอ้ย
โอ้โห เด้งดึง
มีออร่าสีเขียวไว้นะ
อ้าวมีคนตุยเย่เลยนะ
อ๋อ มันลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันก็ตกลงมากระแทกพื้น
เอาอีกเอาอีกอันนี้น่ารัก
มันโดน damage ของ ที เอ็น ที slime นี่ไงลอยละลิ้วแล้วก็ตกลงมา
ว้าว
ตอนแรกคิดจะว่ามันจะเหมือนบอนซี่นะ คือกับเด้งดึงเด้งดึงอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปค่ะจะเป็น sponge ที เอ็น ที นะคะ ก็มันก็คือฟองน้ำ ที เอ็น ที นั่นแหละ ก็น่าจะธรรมดานะ ก็คือดูดน้ำได้นะ เดี๋ยวลองดูหน่อยก็แล้วกัน น่าจะเหมือนเดิมอะเนาะ มันก็คือจะดูดน้ำได้เพราะว่ามันเป็น sponge นะคะ เป็นฟองน้ำดูดน้ำอะเนาะ แต่เราจะลองเยอะๆดูนะ อันนี้เหมือนจะเคยเล่นแล้วแหละ พวกแบบ ที เอ็น ที ฟองน้ำอะนะคะ
อันนี้มีบ่อยอ้อหอเป็นโลเลย
นี่ไง มันก็จะดูดน้ำหายไปนะใน area ที่มันระเบิดเป็น ที เอ็น ที นะคะ ต่อไปจะเป็น Poison ที เอ็น ที ค่ะ ก็จะเป็น ที เอ็น ที พิษนะคะ อันนี้เราก็เคยเห็นมาบ้างแล้วนะ ที เอ็น ที พิษเนี่ยระเบิดออกมานะคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับเอ่อพิษหรือเปล่า นี่ไงพิษตกลงมา
อุ้ยอันนี้สวยดูสิมารอบๆเลยเนาะ
อันนี้ตกกระจายนะ ต้องติดพิษแน่นอนเลย เราจะลองกับม็อบนะ มันต้องติดพิษแน่นอนเลยแหละเจ้าพวกโจรเนี่ย นี่ไง
อือหือลงมาเป็นขวดเลย
ออกมาเป็นยาพิษ <laughs>
<laughs> แล้วเกสะอึกกันทั่วหน้า
อ๋อนี่ไงมันติดพิษสะอึกจริงๆอ่ะ แต่ว่าไม่ถึงกับทำให้ตายนะ แต่ว่าเลือดลดพวบๆไปแหละ ต่อไปก็จะเป็น ที เอ็น ที Cactus นะคะ ก็คือ ที เอ็น ที กระบองเพชรเนาะ เดี๋ยวเรามาลองแถวนี้ดีกว่า มันน่าจะระเบิดออกมาเป็นหนามกระบองเพชรนะนะ
จริงดิเพิ่งเคยเห็นนะอย่างเงี้ย
นี่ เหมือนโดนหนามตำอ่ะ
ไหนลองดูดี
เห็นแล้วเจ็บซิบๆเลยอ่ะ ลองก่อนลองก่อน ลองแบบไม่มีม็อบโอ้เขียวอือเลย
อุ้ย เฮ้ยอ้าวลองดูจากข้างบนนี่มันเป็นลูกกระบองเพชรนะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลย ลองอีกทีดิ มันบึ้มก่อนนะ บึ้มนี่ไง
โอ้โหเป็นกลมๆเลย
อันนี้สวยเหมือนพลุเลย
อ้วนนี่เจ๋งสุด
ถ้าเราลองกับม็อบล่ะ เอาเยอะๆด้วยนะ ลองนี้ลองดีลองบึ้มดีว้าวสวยสวย
อ้อหอ ออกมาเป็นรูปดอกกระบองเพชรเลยดูสิน่ารักจุง
มีหนามกระบองเพชรด้วยนะดูดิ
แต่ไม่ตายนะเน้นสวยอย่างเดียวนะ
เลือดลดพวบๆเลยเหมือนว่าเจ้าพวกม็อบเนี่ยมันติดแบบ damage ของกระบองเพชรเยอะๆอ่ะก็โอเคค่ะวันนี้เราก็รีวิว mod ที เอ็น ที Data Pack ไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบ ที เอ็น ที แปลกๆแบบนี้อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันตุ้งติ้งไงนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ไปแล้วล่ะบายจ้า
บ๊ายบาย